สวัสดีค่ะ อันจากสวน Falling in Rose นะคะ วันนี้ มีหลายท่านถามมาค่ะ วิธีการล้างใบที่ถูกต้องจะทำยังไงนะคะ ด้วย พืชอะค่ะ มีปากใบนะคะ อยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นแมลงหรือการกินอาหารของพืชจะกินจากใต้ใบนะคะ ดังนั้นสวนจึงขออนุญาตแนะนำวิธีการที่สวนใช้ค่ะ วิธีการล้างใบแบบฉบับสวนค่ะนะคะ ทีนี้เพื่อนๆมาดูค่ะ เราโดยวิธีการล้างใบนะคะ เราก็จะต้องช้อนจากข้างล่างนะคะ ขึ้นมาข้างบนค่ะ อันนั้นเราถึงเรียกว่าวิธีการล้างใบที่ถูกต้องนะคะ ว่าแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ นะคะ พอเปิดเครื่องล้างใบปุ๊บนะคะ วิธีการก็คือเพื่อนๆนะคะ ใช้อย่างนี้ค่ะ นี่คือวิธีการล้างใบนะคะ ที่ถูกต้องค่ะ ล้างใบค่ะ หลังจากที่เราล้างนะคะ ล้างใบไปแล้วค่ะ ก็โชว์ให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ว่าให้น้ำค่ะ มันพุ่งกระทบกับ ปากใบนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ แมลงที่อยู่ใต้ใบอะค่ะออกนะคะ วัตถุประสงค์ของการล้างใบก็คือ เพื่อช่วยไล่แมลงโดยลดการใช้สารเคมีค่ะ ที่สวนก็จะทำการล้างใบอย่างน้อยนะคะ อาทิตย์ละ2 ครั้งค่ะ เสร็จแล้วล้างใบนะคะ ใบวนเราก็ล้างบ้างนะคะ แต่เราเน้นนะคะ เน้นการล้างใบโดยการเน้นการล้างจากใบล่างขึ้นใบบนค่ะ นะคะ ดูอีกครั้งนึงนะคะ ล้างใบค่ะ ช้อนนะคะ ช้อนจากข้างใต้ขึ้นข้างบนค่ะ นะคะ เอาละนะคะ นี่ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการล้างใบค่ะ นะคะ โดยวิธีนี้เพื่อนๆสามารถ ใช้การล้างใบนะคะ ได้ทั้งก่อนการฉีดยาและก็การให้สารอาหารทางใบค่ะ วันหลังนะคะสวน Falling in Rose จะมาแนะนำค่ะ สูตรในการที่สวนใช้ปุ๋ยทางใบค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่ติดตามเพจ Falling in Rose นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับเพจ Falling in Rose เป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์นะคะ กุหลาบคุณภาพต่อไป ในภาคกลางค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ